และนี่คือ challenge เจลลี่น้ำผึ้งสาวยากไร้มีฐานะและ giga rich จะได้ลองเจลลี่รสชาติที่แตกต่างกันมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่สุด มีทั้งแบบที่อร่อยและแบบที่น่ารังเกียจ งั้นก็ไปดูกันเลยมันต้องสนุกแน่นอน อยู่กับเราอย่าไปไหน ลุยเลยบริตนี่ได้เจลลี่รสฮับบ้าบับบ้ามันอร่อยมาก โมนิก้าได้เจลลี่รสเครื่องดื่มชูกำลังพราม
Oh.
เจ๋ง ทีนี้มาดูนิโคลเธอได้เจลลี่รสคาราเมลซูซ่าแสนอร่อย งั้นใครจะเป็นคนเริ่มก่อน ฉันอยากเป็นคนแรก มาลองเจลลี่และก็ทาร์ตกัน กดปุ่ม บีบเจลลี่ใส่ทาร์ต แล้วก็มาลองกันเลย อร่อยมากๆ
Mm.
โอ้ ฉันรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลย ฉันอยากกินให้หมดเลย กินอีกกินอีก ว้าว ฉันรู้สึกได้ถึงพลังงานที่เต็มเปี่ยม ในทุกตารางนิ้วของร่างกาย โอ้โห ทั้งหมดเป็นเพราะเจลลี่กันเหรอ เธอจะไปไหนโมนิก้า เธอไปปาร์ตี้ด้วยนะ เจ๋งไปเลย และเธอเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และเธอได้ที่หนึ่งยินดีด้วย
Yes.
เฮ้ยฉันเหนื่อยแล้ว งั้นเป็นตาฉันนะ เยี่ยมมาก มาลองดูกันเลย บีบเจลลี่ใส่ทาร์ต สุดยอด
<laughs>
ฉันพร้อมจะลองแล้ว มันอร่อยมาก โอ้ มีระเบิดเหมือนมันอยู่ในปาก โอ้โห นิโคลเธอโอเคไหมอะดอกไม้ไฟสวยจัง ว้าว
Wow.
เสียงอะไรอะใครจุดดอกไม้ไฟ โอ้ไม่นะนั่นนิโคลบริตนี่เราต้องช่วยเธอ เอาถังไปครอบนิโคลสิ น่าจะช่วยได้ นิโคลเธอโอเคไหม โอ้เธอดูไม่จืดเลย มีขยะเต็มตัวเธอไปหมด ไม่ควรเอาถังขยะครอบหัวคนอื่นนะ แต่ตอนนี้เหลือแค่บริตนี่ต้องลองชิมเจลลี่ ได้สิ เอาล่ะ บีบเจลลี่ใส่ทาร์ต โอ้โหสีสวยและเป็นสีชมพู
Oh.
มาลองกัน อร่อยเหลือเชื่อ
Mm.
เดี๋ยวกันนะ มันคือหมากฝรั่ง ฮ่าเจ๋งไปเลย ใช่คงใช้เวลานานแน่ ฉันชอบจังอะอยากกินให้หมดเลยทีนี้ก็มาเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกัน ไม่ได้นะฉันจะปิดปากเธอไว้ด้วย โอ้เดาว่านั่นคงไม่ช่วยมันออกหูแล้ว เธอนี่สุดยอดจริงๆและครั้งนี้บริตนี่มีเจลลี่รสพริกสุดเผ็ดร้อน โอ้โมนิก้ามีเจลลี่รสปลาน่าหยะแหยงและนิโคลมีเจลลี่รสสกิทเทิลส์ ดีงาม และครั้งนี้บริตนี่และโมนิก้าเป็นฝ่ายแพ้พวกเธอไม่ได้เจลลี่ที่รสชาติอร่อยในกรณีนี้นิโคลจะเริ่มก่อน เยี่ยมมากมาลองกันเถอะ ลองน้อยๆก่อน ประมาณนี้น่าจะพอ โอ้โหตัวฉันกลายเป็นสีเขียวเจ๋งจัง แล้วถ้าลองสีอื่นล่ะ มันลองสีชมพูกันเถอะ อ๋อ อร่อย และตอนนี้ฉันกลายเป็นสีชมพู ว้าวบริตนี่มาขอเธอกันเถอะ นิโคลไม่ยอมแบ่งให้พวกเรากิน ขี้งก ใช่แล้วนิโคลไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะแบ่งขนมของเธอให้ใคร มาลองสีอื่นกัน โอ้สีน้ำเงิน เจ๋ง เธอดูดีจริงๆเข้ามากมีอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ งั้นสินะหมดแล้วน่าเสียดายจัง ทีนี้ก็ถึงตาของโมนิก้า เร็วเข้า กล้าหน่อย เริ่มเลย ใช่ฉันต้องกินกับโคนวาฟเฟิล เร็วเข้ามันไม่ทำงานน่ะงั้นช่างเถอะ ไม่ได้นะเดี๋ยวฉันช่วย โอ้นิโคลจัดการได้ง่ายๆ โมนิก้าเราเห็นแล้วว่าเธออยากลองจริงๆเสียใจด้วยนะถ้าปฏิเสธไม่ได้เธอต้องลอง ไม่เอาอ่ะ ไม่อย่าแตะต้องฉัน ให้ตายเธอทำลงไปเนี่ยพอทีฉันจะอ้วก โอ้อ้วกที่ไหนล่ะโอ้กระเป๋า โอ้ไม่กระเป๋าของฉันเป็นเพราะเธอนิโคล งานตาฉันแล้ว ฉันมีเจลลี่น้ำผึ้งรสพริกสุดเผ็ด บีบใส่โคนวาฟเฟิล สีสวยจัง
Oh, man!
มาลองกันเถอะ น่ากลัว มันอร่อยนะ ฮะ ผักร้อนๆมันเผ็ด ฉันต้องรีบกินให้หมด เหลือนิดเดียวเท่านั้น หมดแล้ว ปากฉันไหม้ ฉันหยุดไฟไม่ได้ หูฉัน ขอยังชั่วแต่สาวๆฉันขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ และครั้งนี้โมนิก้ามีเจลลี่รสเมนทอสเยี่ยมมาก ส่วนบริตนี่ มีหนอนน่าหยะแหยง นิโคลโชคดีอีกแล้วเธอมีเจลลี่น้ำผึ้งสุดคลาสสิก
Wow.
และใครจะเป็นคนแรก โอ้นิโคลตัดสินใจแล้วเธอจะเป็นคนแรก ใช่ ฉันอยากลองเจลลี่น้ำผึ้งของฉัน ก่อนอื่นกินนิดหน่อย ยำยำยำอร่อยมาก
Wow.
ต้องกินให้หมดเลยทีเดียว โอ้โห ทำไปได้ยังไงอะโอ้เดี๋ยวนั้นสิผึ้ง มีผึ้งจำนวนมากมาที่เจลลี่น้ำผึ้ง พวกมันก็อยากชิมเหมือนกัน แต่ว่านิโคลกินไปหมดแล้ว ทำยังไงดีล่ะ ฉันนึกออกแล้ว เราต้องวางยาพวกมัน เท้าของฉันมีกลิ่นเหม็นมาก พวกมันทนไม่ได้แน่ เห็นไหมล่ะ มันบินหนีไปแล้ว ใส่รองเท้ากลับเข้าที่เดิมกัน เอาล่ะถึงตาฉันแล้ว ไหน ฉันมีไอเดีย เอาไม้ไอติมมาเสียบเข้าไปในเจลลี่ และมันจะกลายเป็นไอติม ทีนี้ก็จุ่มลงไปในขวดนูเทลล่า ไอติมเคลือบช็อกโกแลตอะไรจะดีไปกว่านี้
Wow.
เจ๋ง มาลองกัน ใช่ วิเศษไปเลย ฉันชอบจริงๆ สุดยอด บริตนี่ถึงตาเธอแล้ว โอเค มาลองกันเถอะ แต่ว่าเจลลี่หนอนเนี่ยนะ เอาไอเดีย ฉันจะใส่มันในขนมปังฮอทดอก มันตลกดีแต่ว่า ถ้าใส่เจลลี่หนอนนะมันก็ไม่น่ากินเท่าไหร่เลย เป็นไงเป็นกัน เอ้ยจะอ้วก ต้องกินมันจริงๆหรอ ใช่สิบริตนี่ ลองเลยเธออาจจะชอบมันก็ได้นะ มีคนกินหนอนอยู่เหมือนกัน แต่นั่นไม่ใช่สาวๆของเราแน่ๆ เป็นยังไงบ้าง เธอกินเข้าไปแล้ว และเธอยังชอบมันอีกด้วย ใช่ อร่อยมากๆเลย ฉันชอบ แบบว่าอยากกินให้หมด อร่อยจุ้ง โอ้ยอย่าแหยง และครั้งนี้บริตนี่มีเจลลี่ ลูกอมรสเปรี้ยวสุดๆ อยากรู้จังว่าจะเป็นยังไง โมนิก้ามีเจลลี่แฟนตา ส่วนนิโคลโชคไม่ดีเลย เธอได้เจลลี่กระเทียม ใครจะเป็นคนแรก บริตนี่คงกลัวอยู่แน่ๆ และนิโคลก็ไม่อยากกินเหมือนกัน โมนิก้าเธอจะเป็นคนแรก โอเค มาลองกันเลย บีบเจลลี่ใส่ในถังเล็กๆ เจ๋ง อยากกินเจลลี่ให้หมด สุดยอด มาลองกัน อร่อยจุง โอ้ยมารยาทของฉันหายไปไหน ขอโทษที่น้ำมันเป็นแก๊ส บริตนี่เร็วเข้า ตาเธอแล้ว โอเค จะลองเดี๋ยวนี้ ยังไงก็หนีไม่ได้แล้ว มันคือ challenge ฉันจึงต้องกิน อาปากกว้างๆ จริงๆ มันอร่อยด้วยซ้ำ ฉันชอบนะ โอ๊ย ไม่นะ เปรี้ยวปรีเลย ฉันกลัวรปภ.ลากตัวเธอออกไปทีฉันกลัวบริตนี่ เข้าใจแล้วเธอมีพิษแน่นอน ในกรณีนี้เราต้องทำให้เธอเป็นกลางแล้วก็กักกันตัวไว้ เทปนี้จะเตือนทุกคนว่าเธอเป็นอันตราย และเราต้องติด ป้ายเตือนด้วย ว่านี่คือกัมมันตรังสี งานเสร็จแล้วแล้วเจอกันใหม่ ลาก่อน นิโคลนึกว่าบริตนี่ไม่สามารถกินได้แล้วงั้นเป็นตาเธอ แต่ฉันไม่อยากทำก็ได้ ฉันต้องการขนมปังฝรั่งเศสบาเกต เยี่ยมมากชิ้นเดียวก็พอแล้วขอบคุณ บีบเจลลี่ลงไป มันจะต้องแย่มากแน่ๆโอ้ยกระเทียมเหม็นจริงๆกลิ่นแรงสุดๆมาลองกัน เจ้าหญิงของเราคงมีลมหายใจแย่มากแน่ๆโอ้ เธอกินเข้าไปได้ยังไง ดูสิ เจ้าชายตัวจริงมาขอแต่งงานกับนิโคลของเรา ฉันมีความสุขจัง ฉันจะเป็นของคุณเจ้าชายที่รัก คนหล่อ โอ้ยลมหายใจของเธอเหม็นมาก ฉันไม่ต้องการเธอแล้ว ลาก่อน เขาว่าฉันน่าเกลียด และครั้งนี้นิโคลได้กินเจลลี่นูเทลล่าชอบเข้าข้างเธออีกแล้ว ส่วนโมนิก้าได้กินเจลลี่ไอศครีม และบริตนี่ได้กินเจลลี่อาหารหมาน่าขยะแขยง
No.
เห็นได้ชัดมีบางอย่างผสมอยู่ ถ้าไม่มีใครว่าฉันจะลองก่อน ฉันชอบนูเทลล่ามากๆ มันต้องอร่อยมากแน่ มาลองกัน ใช่ วิเศษ รสชาตินูเทลล่าแท้ๆ ฉันจะทำขนมปังกับนูเทลล่า อ๋อ น่ากินจังเลย
No.
มาลองกันเถอะ แต่ว่ายังไม่พอนะ ฉันอยากกินแซนด์วิชชิ้นใหญ่ๆ ต้องแบบนี้สิ น่ากินขึ้นเยอะ ใช่ โอ้โหเหลือเชื่อ เธอจะกินหมดเลยเหรอ แน่นอน นิโคลนี่คือสิ่งที่คนใฝ่ฝัน แซนด์วิชนูเทลล่าชิ้นใหญ่ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ รีบลองเร็วเข้า
Hmm.
เออใช่เลย นี่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกิน อร่อยเกินบรรยาย ฉันชอบนูเทลล่า เจ๋ง โมนิก้า ถึงตาเธอแล้ว แน่นอน ฉันต้องการโคนไอศครีม บีบเจลลี่ไอศครีมสตรอเบอรี่ที่ฉันชอบที่สุด ดูน่าอร่อยมากแล้วก็สวยด้วย อ๋อ และรสชาติมันก็ดีเวอร์ เจ๋งจัง แต่โมนิก้าแน่ใจเหรอว่ากินได้เร็วขนาดนั้นมันคงเย็นเหมือนไอศครีมแน่ๆอ๋อสมองฉันมันแข็งเจ็บจังเลย เหมือนมีน้ำแข็งในหัว รู้สึกดีขึ้นแล้ว เฮ้ย เธอทำฉันเสียสมาธิจากเรื่องสำคัญนะเจ็บนะ อะไรอะน้ำแข็งอะเอาคืนไปเลย หาข้ายังชั่ว ตาฉันแล้วใช่ไหมโอเค เอาชามมา แล้วก็ บีบเจลลี่ลงไป มันดูแย่จัง
Ew.
แถมยังเหม็นอีกต่างหาก เอาช้อนมา ฉันจะไม่กินถ้าไม่มีช้อน โอเค ทีนี้ก็มาลองกัน อร่อยอะ ฮะ หมามาทำอะไรที่นี่อะเอาไปนะ หยุดเห่าเคซี่ได้แล้วอย่ากังวลนะเด็กดีเธอเป็นบ้าไปแล้ว
Hmm.